ออกมาหลังบ้านเข้าครัวทีไรเนี่ยเห็นยอดมะกอกมันแตกยอด งามทุกทีเลย มีคนอยากกินแจ่วปลาดุก <laughs> วันนี้เลยจัดให้ซะ มีปลาดุกอยู่กิโลหนึ่งนะครับ กิโลกว่าๆ นะ เดี๋ยวหักตะไคร้หลังบ้านนะฮะ ใบมะกรูดนิดหนึ่ง ใช้พริกใหญ่นะ ไม่ค่อยเผ็ดหน่อยแต่ใส่เยอะนะ เข้าหม้อทอดไร้น้ำมันนะครับ หอมกระเทียม ข่าตะไคร้นะ ใส่เยอะๆ ไปเลยนะ ปั่นเปียกเลยครับ เดี๋ยวทำกินเดี๋ยวนี้แหละนะครับ เอาพริกมาป่นก่อนนะ แล้วก็หอมกระเทียมนะ ข่าตะไคร้ ใบมะกรูดนะครับ ก็ใส่ลงไปเลย ปลาก็สับเลย แล่เนื้อออกนะ เอาก้างแยกต่างหาก ตั้งกระทะรอเลยครับนะ มีพริกเทียมเจียวนะ เหลืออยู่ ก็เอามาผัดกับพริกเลยนี่ น้ำมะขามเปียกนะครับ ใส่เยอะๆ ได้ ไม่จี๊ดนะฮะ เปรี้ยวไม่จี๊ด วันนี้ทำค่อนข้างพิถีพิถันนิดนึงนะครับ รวนเนื้อปลาเสร็จนะ ที่สับเข้าไว้เนาะ นี่สลับกระทะแล้วก็กวาดใส่นะครับ ในกระทะใบใหญ่ได้เลยครับ ชิมรสชาติดูสักนิดนึงนะฮะ ได้ที่ไหม ถ้ายังไม่ได้ที่ ยังไม่ถูกปากก็เติมเอานะฮะ ทั้งเค็มทั้งเปรี้ยวทั้งน้ำปลาร้านะครับ แล้วก็สลับกระทะ ก้างปลาก็อย่าทิ้งนี่ เอามาลวนนะ ผัดให้สุกก่อน ตักแบ่งพริกแจ่วนะมาใส่เลยนะครับนะ มันได้ทั้งเนื้อได้ทั้งก้างปลา นี่นะ แล้วก็สลับเอากระทะ อันนี้ผัดกับเนื้อปลา เดี๋ยวขอตักก้างปลาใส่ถ้วยไว้ก่อน นี่นะฮะ เยอะเหมือนกัน โอ้ กินได้ 2-3 วันนะ เดี๋ยวอันนี้ผัดใส่กับเนื้อปลารวนนะครับ ตักใส่ถ้วยได้เลยนะ เดี๋ยวที่เหลือก็หาขวดหาภาชนะใส่ นี่ผักจานใหญ่ๆ เบ้อเริ่มเลย ก่อนกินก็ใช้มะนาวบีบสักสองซีกนะครับ แหม แซ่บเลย ถ้าใครไม่ชอบแซ่บนะก็ไม่ต้องใส่